ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็ผุดขึ้นมาในใจ อยากจะมาพูดจากัน ในเรื่อง เข้าใจ แต่เข้าไม่ถึง เราก็ต้องพูดในกระแสโลก ส่วนใหญ่ พวกเราจะคุ้นเคยกันในเรื่องครอบครัว พ่อแม่ ลูกหลาน บริวาร ในกระแสโลก ถ้าในกระแสธรรม ก็เป็นเรื่องการพัฒนาจิตใจ พัฒนาบุญกุศล การพัฒนาบุญกุศล ก็เป็นเรื่องเส้นทางแห่งความเจริญเพื่อจะเข้าถึง บุญและ ปัญญาที่ทำให้เรา นะมีความรู้สึกมั่นใจ ในชีวิต ทีนี้เราต้องมาคุยกันเรื่อง กระแสชีวิตโลกนะที่ ได้เห็นกันว่าชีวิตโลกยุคเก่ายุคใหม่ จะเป็นยุคไหนก็ตามก็จะมี วัฒนธรรมประเพณี ที่ มีการอบรมนะมีการ นะทนุถนอม เพื่อจะให้ผู้ที่สืบทอด พฤติกรรมนะให้อยู่รอดปลอดภัย และมีสังคมที่รักใคร่เมตตากัน เราก็ได้น้อมนะในสมัยอดีตคนยุคเก่านะที่ มีการอบรมมีการบอกกล่าว นะมีการ แสดงตัวอย่างจากภาพ ความคิดคำพูดการกระทำ แต่สิ่งเหล่านี้ นะลูกหลานบริวาร นะไม่สามารถ ที่จะตีความ ด้วยความเมตตาด้วยความปรารถนาดีเหล่านี้เหล่านี้ จะทำให้เข้าถึงได้หรือไม่ แต่ลูกหลานหรือบริวาร นะหรือจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งมีประสบการณ์มาก ก็ตาม นะก็ไม่ได้หมายถึงว่าผู้มีประสบการณ์มาก จะเป็นผู้ที่เข้าถึงได้ แต่บางทีลูกหลานก็สามารถเป็นผู้ที่เข้าถึง ของธรรมชาติชีวิต ธรรมชาติแห่งสัจจะแห่งความเป็นจริงได้ ให้เราสังเกตนะบางที เด็กยุคใหม่เกิดมาไม่นานก็สามารถ แสดงกายภาพแสดงความรู้สึกที่เกิดขึ้นทั้งภายนอกภายใน นะการกระทำถึงจะพูดไม่ได้เนี่ยเราก็เคยเห็นเหมือนกัน แต่การแสดงออก ถึงความรู้สึก ก็มีออกมาให้เราได้เห็น ซึ่งจะประกอบไปด้วย โลกแห่งความจริงไม่ได้มารยา ส่วนสัมมาทิฏฐิในเรื่องกระแสโลก ก็จะเห็นการมีเมตตา การปกป้องการหยิบยื่นการมีน้ำใจ นั่นหมายถึงการแสดงความจริงของเด็กๆซึ่งยังไม่ได้มีการปรุงแต่งมาก นะทีนี้ส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่ได้น้อมพิจารณา ก็แปลกันได้หลายหลายด้าน บางท่านก็จะแปลว่าแนวทางอย่างนี้ นั่นก็เป็นเรื่องของการปลูกฝัง จากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แต่บางทีก็เป็นที่อุปนิสัย หรือจิตใจของเด็ก ผู้ที่กำเนิดเกิดมา นั้นแต่ละคน นั่นหมายถึงปลูกฝังสั่งสมไว้ในอดีต นะตอน ช่วงหนึ่งช่วงใดที่ผ่านมาแล้ว ก็เป็นผลทำให้ ได้แสดงนะภาพที่เห็นสิ่งที่ได้ยินปรากฏ ก็ทำให้เราได้เห็นนะบางท่านก็มี การ น้อมดูลูกดูหลานดูสังคมที่กำลังเกิดมาในยุคใหม่ๆนั่นในกระแสโลก ทีนี้ถ้าเราจะมาพูดกันนะเกี่ยวพันกันเรื่อง กระแสธรรมนั้น เราก็มีโอกาสได้น้อมปู่ย่าตายายของเรา ที่ ท่านได้นำพาลูกหลานหรือตัวท่าน แสดงนะการกระทำการมีน้ำใจ การเสียสละ นะการที่ ไปร่วมไม้ร่วมมือในหมู่คณะต่างๆ พ่อแม่ปู่ย่าตายายยุคเก่าๆก็จะอบรม ทางอ้อมให้ลูกหลานได้เห็น ปู่ย่าตายาย นะเทศกาลก็จะไปนอนวัด นะวันโกนวันพระก็จะไปนอนกัน ส่วนลูกหลานก็มีโอกาสได้ส่งหมอนส่งมุ้งส่งผ้าห่ม ส่งเสบียง นะไปส่งไปรับนั่นหมายถึงวิธีการสร้างความคุ้นเคย สร้างวัฒนธรรมประเพณี ในการที่ เรียนรู้ธรรมชาติของการที่ฝึกจิตใจในการพัฒนา เพื่อจะเห็นคุณประโยชน์ของพระรัตนตรัย สิ่งที่เราได้เห็นในยุคเก่าๆนะเป็นสิ่งที่ติดตาติดใจ นะเห็นลูกหลานนะสังคม ให้ความสำคัญ กับสิ่งที่เป็นศีลธรรมสิ่งที่เป็นการหาทาง ควบคุมจิตใจควบคุมการกระทำ ไม่ให้ ไปสู่การเบียดเบียนทำร้ายกัน นะแต่ยุค คนยุคใหม่คิดเร็วคิดไวแล้วก็โลก เปลี่ยนแปลงไปสู่การแข่งขัน ช่วงชิงนะต่างๆนานา ก็ถูกปลูกฝังไปให้ เป็นผู้ที่เรียนรู้ในเรื่อง ความสำเร็จความชนะเนี่ย ความเป็นผู้ที่สมความปรารถนาวัตถุปัจจัยภายนอก ก็ทำให้เกิดการเบียดเบียนกัน นะมากมาย ทำให้มีวิธีการในการปลูกปลูกฝังนะต้องมีความอยาก ต้องมีความ นะมุ่งมั่นที่จะต้องสำเร็จในวิถี วัตถุปัจจัยภายนอกกัน เราสังเกตมนุษย์เราแต่ละวันเราจะบริโภค ไม่มาก การใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ก็ไม่มาก นะการที่มีชีวิตประจำวัน นะก็มีเรื่องของการ ทำประโยชน์ให้เกิดสืบทอดลูกหลานสังคม นะที่เราได้มีโอกาสพิจารณานะในกระแสโลก แต่ก็ช่างน่าเห็นใจเหมือนกันในสังคมยุคใหม่ ไม่สามารถที่จะน้อมระลึกสัจธรรม ในเรื่องความจริงของการใช้ชีวิต ว่าปัจจัยต่างๆหรือวัตถุต่างๆนั้น ไม่ได้เป็นเครื่องยก ว่าเราจะเป็นผู้ที่มีความสุข มีความสำเร็จ นะเป็นที่ ชัดเจน วัตถุปัจจัยภายนอกเป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะเลี้ยงชีพ แต่ถ้าเราไม่ได้ประกอบไปด้วยสร้างจิตสำนึก นะในเรื่องใจเขาใจเรา ในเรื่องที่เราปรารถนาจะให้สังคมนั้น มีความอยู่รอดปลอดภัย นะสังคมต่างๆที่เราจะต้องระลึกเสมอก็เรื่องชาติศาสนา พระมหากษัตริย์นะดังนั้น สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นกันมาในอดีต เราจะเห็นว่าจะต้องมุ่งมั่นในเรื่องส่วนรวมเรื่องชาติ มีคุณประโยชน์ต่อเรานะให้ปัจจัยสี่กับเรา นะ ศาสนาก็ให้กำลังใจนะให้กำลังใจเรียนรู้เรื่อง ยึดมั่นในการไม่เบียดเบียนตนและคนอื่น ดังนั้น สิ่งทั้งสองสองส่วนก็เป็นเรื่อง เป้าหมายส่วนรวม ส่วนพระมหากษัตริย์ก็เป็นที่ ศูนย์แห่ง ที่พึ่งของเราในเรื่อง การเสียสละการเป็นตัวแทน ในเรื่อง เสียสละมากมายอันนี้เรา ในยุคเราเห็นกันนะว่าเป็นอย่างนั้น แต่นี้สิ่งที่เราจะต้องพัฒนานะควบคู่กันก็มีเป็นเรื่อง สอนตัวเราให้ทำภารกิจหน้าที่ประจำวัน ด้วยความอ่อนน้อม ด้วยความคิดเสมอว่าใจเขาใจเรา นะการที่จะแบ่งปันการที่จะทำกิจกรรม หน้าที่นั้น ขอให้เรามีความ นะมุ่งมั่นถึงใจเขาใจเรา สิ่งที่ต้องพูดเรื่องใจเขาใจเราเพราะบุญวาสนาแต่ละบุคคลนั้น เกิดมาทั้งทีก็มีบุญวาสนาสั่งสมไว้ ไม่เท่าเทียมกัน นะแต่ถ้าหากว่าเรา ไม่ได้ท้อแท้ห่อเหี่ยวตัดรอน เราก็จะต้องสร้างบุญสร้างกุศลในการ เพื่อจะเข้าถึงตัวสมาธิปัญญาอีกด้วย ถ้าเราเรียนรู้นะคุณธรรมแล้ว เราสามารถปฏิบัติตนเข้าถึงศีลสมาธิปัญญา ก็จะทำให้เรา ไม่สงสัยในความจริงของมนุษย์ของการได้เกิด มาเป็นคนเป็นสัตว์นะหรือจะเป็น สิ่งที่เราจับต้องไม่ได้ การเรียนรู้การพัฒนาเหล่านี้ นะเป็นเหตุสำคัญที่เราจะเห็นว่า เพื่อนมนุษย์เรานั้นเป็นเพื่อนทุกข์กับเรา นะสิ่งที่เรา จะหยิบยื่นสิ่งที่จับต้องไม่ได้หมายถึงจิตใจนั้น เราจะต้องเรียนรู้สิ่งที่กระทำกายภาพภายนอก เสียก่อน ตรวจสอบตัวเองเสียก่อน ว่าสิ่งที่เป็นภายนอกนั้น เรามีพฤติกรรมในการที่จะให้ได้หรือไม่ ในการสละในการที่จะมุ่งมั่น ชี้แจงแนะนำลูกหลานของเรา ให้เป็นคนมีศีลธรรม และมีการกระทำให้ <coughs> ให้ หน้าที่นั้นเป็นไปด้วยความพอดีกัน ถ้าเรามีโอกาสนะ อบรมสอนลูกสอนหลาน ในการให้นั้นจะประกอบไปด้วยทางกาย นะยิ้มแย้มแจ่มใส นะพูดจาก็มีเหตุมีผล นะการทำหน้าที่ก็ถึงนึกถึงใจเขาใจเรา นะสิ่งที่เรามีความรู้ความสามารถประการใด เรา ก็จะน้อมระลึกถึงอดีตเรา ในอดีตนั้น เราเห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือสังคมยุคเก่ามีการให้ นะการเสียสละ ไม่ได้แฝงเล่นไปด้วย มายาประการใด นะอย่างสมัยก่อนเราจะเห็นกัน การปรุงอาหารการทำขนมของหวานของคาว ก็จะบอกกันบอกเทคนิค ว่าทำอย่างไรจะให้ มีคุณค่ามีประโยชน์ นะสืบทอด ให้สังคมนั้นได้เรียนรู้กันโดยไม่ได้ มีการแลกเปลี่ยน ด้วยค่าจ้างรางวัลนะ ฉะนั้นแต่ที่เราเห็นยุคใหม่ๆก็เป็นเรื่อง แลกเปลี่ยน อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้เห็นความเสื่อมความเปลี่ยนไป ในสมัยอดีตนั้นก็จะมีการ ส่งเสริม ในเรื่องสืบทอด <coughs> ลูกหลาน นะ แต่ในการที่เราจะเข้าถึงได้เนี่ยจะต้องน้อมระลึก ความเป็นจริงของชีวิต นะประกอบไปด้วย ความคิดนะหรือสัญญา นะความ จิตใจซึ่งมีความรู้สึกอย่างไร การที่เราต้องฝืนกระแสใจก็เป็นเรื่องการรักษาศีลนะการไม่เบียดเบียนตนและคนอื่น ทำไมต้องฝืนกระแสใจเพราะใจของเราย่อมเป็นไปตามความต้องการของเราที่มีความยินดี แต่เมื่อเราเรียนรู้พระธรรมคำสอน เป็นเรื่องสำคัญนะที่เราจะต้องน้อม สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเรา และเราก็ประคับประคองไปด้วยศีล จะไม่ทำร้ายตนและคนอื่นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะซึ่งจะประกอบไปด้วย ทางคำพูด ทางความคิดและการกระทำ และหมายถึงตนเองด้วยการไม่ทำร้าย และสิ่งที่เรา ต้องระลึกระมัดระวังนะ เป็นพื้นฐานเบื้องต้นการรักษาศีลนั้น เพื่อจะนำให้เราเป็นผู้ที่ ยอมรับกับความจริงของชีวิต ในการเกิดแก่เจ็บตาย ในการที่เราใช้ชีวิตแล้วมีคุณประโยชน์ ในการมีร่างกายมีจิตใจมีการเรียนรู้ ในพระธรรมคำสอนกัน เพื่อจะให้เรานั้นมี มีศีลมีสมาธิมีปัญญา คำพูดเราก็เข้าใจนะแต่การที่จะเข้าถึงคำว่า รักษาศีลก็ดี การเจริญสมาธิหรือการเจริญปัญญาก็ดีนั้น ก็จะต้องมีความเพียรนะขยันหมั่นเพียร ดูแลตัวเองดูแลผู้อื่น แล้วก็เห็นใจเราเป็นทุกข์จากการดูแลผู้อื่น หรือดูแลตัวเองหรือไม่ ก็ต้องน้อมเสมอนะถ้าเราจะเข้าถึงเราก็ต้องน้อม นะตัวเราให้เป็นการที่เรามีพฤติกรรม นะเพื่อตัวตนของตนอย่างเดียว หรือเพื่อสิ่งที่เราทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตน หรือเกิดประโยชน์ทุนประโยชน์ขึ้นกับท่าน ในสังคมนั้นก็จะเป็นแบบอย่าง นะเป็นต้นแบบเพื่อจะให้มีการประพฤติปฏิบัติในพระธรรมคำสอน เพื่อจะเข้าถึงความสำเร็จนะ ความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่จิตใจนะ ไม่ได้หมายถึงเราจะต้องไปเปรียบวัตถุปัจจัยภายนอก นะนำมา เสนอกัน นะความสำเร็จต่างๆ สำเร็จจากอะไรจากการมีกัลยาณมิตรการ มอบหมายสิ่งที่ถูกต้องจริงใจ นะไม่ได้หมายถึงหวังผล ไปเบียดเบียนกันนะ เพราะสิ่งเหล่านี้ก็ย่อมเป็นไปได้นะการที่ มนุษย์เราไม่ได้เข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน ก็มีการแข่งขัน มีการปรามาสจาบจ้วงกันว่าสิ่งนั้นถูกสิ่งนี้ผิดสิ่งนี้ไม่ดี สิ่งนั้นถูกต้องนะอันนี้ไม่ถูกต้อง แต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเราศึกษาพระธรรมจะไม่มีการเบียดเบียน นำไปสู่ความแตกแยกกัน นะก็จะปณิประนอม ถ้าหากว่าเรื่องจะนำไปสู่ความเห็น ก็จะต้อง พูดจากันเป็นส่วน ภายในนะไม่ได้หมายถึงไปพูดจาเพื่อให้ สังคมนั้นตัดสินแทนนะ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าถึงได้ ก็จะต้องระลึกได้ว่าสิ่งที่เรากระทำนั้น เป็นผลทำให้นำไปสู่ความแตกแยกกันหรือไม่ จะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือจะเป็นครอบครัว ต่างๆก็ต้องมีเหตุมีผล นะในการที่เราใช้ ภารกิจหน้าที่ทางกาย ในการที่ สร้างสังคมสร้างแนวทางพัฒนาใจ มีหลากหลายนะวิธีการอยู่แล้วนะ ดังนั้น ก็ได้พูดจากัน มาพอสมควร ในเรื่อง การเรียนรู้ ด้วยการไม่เข้าถึง นะถ้าเข้าถึงจะไม่มีความแตกแยก จะไม่นำเสนอสิ่งที่ แตกแยกแล้ว ทำให้สังคมนั้นตัดสินนะ ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ